สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแจกซองอั่งเปาแล้วก็จะมาสอนวิธีการหาบัตร True Money นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็อันนี้ผมได้รับบัตร True Money มานะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็ได้ส่งมาผ่านอีเมลนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับจะทำการเติมเงินให้ดูเลยทุกคนนะว่าบัตร True Money นี้มันสามารถที่จะเติมเงินได้จริงหรือเปล่านะเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่สนใจหาบัตร True Money เอาไว้ใช้จ่ายหรือเอาไว้เติมเกมหรือเอาไว้ซื้อแอปพลิเคชันต่างๆนะครับตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรากดคำว่าเติมเงินเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะให้เรากรอกเบอร์ True Money ของเราให้เรียบร้อยตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกรอกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแอป True Money Wallet ก่อนและอยากให้ทุกคนได้ดูว่าเงินมันเข้าจริงๆหรือเปล่านะครับ อ่ะตรงนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสอง บาทด้วยกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินที่ หนึ่งร้อย บาทไม่ใช่ถอนเงินดิคือเติมเงินเนาะหนึ่งร้อย บาทนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะใส่เบอร์ True Money Wallet กันก่อนนะครับ โอเคนะผมก็กรอกเรียบร้อยแล้วก็จะกดคำว่าเติมเงินนะครับปั๊บเลยทุกคนนะแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับรอตรงนี้นะนี่ทุกคนนะเงินเข้ามาทันทีนี่ทุกคนนะก็หนึ่งร้อยบาทนะและเดี๋ยวเราไปตรวจสอบที่แอป True Money Wallet ของเราเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนี่ทุกคนนะแล้วก็ออกแป๊บแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับนี่นะเงินเข้าทันทีภายในหนึ่งวินาทีนะครับผมนะก็สำหรับใครที่สนใจหาเงินหาบัตร True Money เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมนะก็ให้เรานะครับมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนเลยเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้นะเป็นแอปพลิเคชันที่เราจะมา หาบัตร True Money กันนะครับก็คือแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป GoGoBot นะครับกดคำว่าเปิดเลยนะครับนี่ทุกคนนะ ลืมนะแอป GoGoBot นะครับเดี๋ยวเรา present แอปนี้ก่อนแล้วกันเนาะแอป GoGoBot นะครับตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับผมนะก็คือถ้าใครจะเล่นนะแนะนำให้มีอายุ สาม ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีรีวิวอยู่ด้วยกัน หนึ่งพัน รีวิวนะแล้วก็ได้คะแนนรีวิวอยู่ที่ สี่จุดหก ดาวด้วยกันนะครับและใครที่ต้องการเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับเราต้องอ่ามีนะหรือใช้เวอร์ชัน Android นะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยกดเข้ามานะครับนี่เนาะเวอร์ชัน Android ตั้งแต่ ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปถึงจะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GoGoBot ได้นะครับตอนนี้นะเวอร์ชันล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม ด้วยกันนะครับอัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตรงนี้นะเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะก็ประมาณ หนึ่ง ปีกว่าแล้วนะครับอายุของน้องเขาเนาะเดี๋ยวเรานะครับมาดูรีวิวนิดนึงนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของคนมารีวิวนั้น หนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รีวิวเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สี่จุดหก ดาวด้วยกันเต็ม ห้า ดาวนะครับ ขออนุญาตทั้ง สาม ท่านด้วยนะครับ จากคุณอุทาพรบอกว่าทำแบบสอบถามเก็บคะแนนสะสมครบแลก True Money Wallet ได้จริง แลกมาแล้ว สอง ครั้ง พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ จากคุณมุมินชูชื่นบอกว่าหาคะแนนได้ง่ายครับ แต่เงินเข้าช้าอยู่ครับได้จริงแหละ เงินเข้าช้าหมายถึงว่าบัตร True Money เนาะเขาจะโอนมาประมาณ สามถึงห้า วันเนาะแล้วไม่ก็ช้าสุดก็คือ เจ็ด วันด้วยกันนะครับ จากคุณทิศทิพาบอกว่าดีค่ะใช้ใช้ง่ายเข้าใจง่ายมากล่าสุดได้ถอนเงินไปแล้ว ได้เงินจริงนะครับ อันนี้ก็ฝากรหัสเชิญกันโดยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกดเปิดแอปกันเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน GoGoBot นะ เป็นหน้าตาที่ simple มากคือง่ายง่ายมากเลยดูแล้วสบายตาเนาะไม่มีอะไรมากมายในส่วนของเมนูนะครับ ก็จะมีเมนูทางด้านขวามือสุดเลยคือเมนูการตั้งค่านะครับ ก็จะมีการออกจากระบบนะครับ การปรับแต่งการตั้งค่าแอป การสังเกตติดต่อเราติดต่อแอดมินนะครับ แล้วก็ข้อตกลงในการใช้งานนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ นี่คือบัญชีของเรา และต่อมาคือกระเป๋าคือกระเป๋าในการที่เราจะแลกเป็นบัตร True Money โดยใช้เหรียญที่เรามีอยู่นะ ตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนะครับ เราก็นำเหรียญตรงนี้มาแลกเป็นบัตร True Money นะ ซึ่ง หนึ่งร้อย บาทต้องใช้เหรียญอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสี่ คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทริคนะครับ มีวิธีใหม่วิธีไหนที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนแต่ได้คะแนนเยอะนะ เดี๋ยวจะบอกด้วยในส่งคลิปนี้กันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะแลกให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อ่า ถ้าเราจะแลกนะเป็น GrabMart นะครับ ก็มูลค่า แปดสิบแปด บาท ต้องใช้เหรียญอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันหกสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ถ้าจะแลกเป็น Tesco Lotus Thailand เป็นบัตร e-gift voucher เนาะก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะ ต้องแลกอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบแปด คะแนนนะครับ True Money ก็ประมาณนี้เลย Lazada Thailand นั้นก็คือจะใช้คะแนนเยอะหน่อย หนึ่งแสนห้าพันสามร้อยหก คะแนน แต่จะได้เงินมากกว่าคนอื่นนะก็คือจะได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราจะแลกตรงนี้นะผมจะแลกเลยนะ กดเข้าไปและกดซื้อนะ ตรงนี้ให้เรากรอกอีเมลของเราด้วย เพราะว่าระบบจะทำการส่งบัตร True Money ไปที่อีเมลนี้นะครับ กดซื้อแล้วก็บันทึกสำเนาถูกต้องนะครับ จากนั้นให้เรากดซื้ออีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ระบบน่าจะทำการส่งไปนะประมาณ สอง สาม ห้า เจ็ด วันด้วยกันตรงนี้นะสองวันเจ็ด สามวัน ห้า วัน เจ็ด วันก็ประมาณนี้แหละนะ ก็คือใช้เวลาถ้าโดยรวมแล้วก็คือล่าสุดก็คือมากที่สุดอยู่ที่ เจ็ด วันเนาะ อันนี้คือเป็นบัตรที่ผมถอนไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นะ ก็ได้รับมาแล้วนะทั้งสามใบนะได้รับมาเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ ก็สองอันนี้ใช้เวลา สอง วัน ส่วนอันนี้ใช้เวลาประมาณสี่วันด้วยกันนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยในส่วนของการถอนเงินนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเงินหรือวิธีการหาเหรียญกันนะครับ วิธีการหาเหรียญนะครับ ตรงนี้ที่คำว่าโบนัสก็คือมาจากการที่เราไปทำภารกิจนะ ไปทำภารกิจนะครับเราก็จะได้โบนัสมา อันนี้ก็กดรับได้เลย เดี๋ยวเราจะทำภารกิจให้ดูแล้วก็มาดูตรงนี้นะสังเกตว่าจะมีโบนัสขึ้นมานะครับ มีภารกิจอยู่ด้วยกันนะสองภารกิจหลักๆ เลยตรงนี้นะก็คือภารกิจโครงการกับภารกิจการทำแบบสำรวจการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ภารกิจโครงการจะได้ครั้งละ ยี่สิบห้า คะแนนนะจะได้น้อยมากนะแต่ว่าทำง่ายสุดๆนะส่วนภารกิจสำรวจหรือการทำแบบสำรวจนั้นจะทำได้ยากหน่อย แต่จะได้เยอะหน่อย จะใช้เวลานานหน่อย แต่จะได้คะแนนมากขึ้นนะครับตรงนี้เนาะอ่ะมาดูโครงการกันหน่อยตรงนี้นะโครงการเกี่ยวกับผลไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะอันนี้เขาให้เราป้อนชื่อผลไม้ที่อยู่ในรูปภาพนี้ก็คือลูกลิ้นจี่นะ เราถ้าเรารู้จักเราก็ตอบเลยว่าเออลิ้นจี่แต่ถ้าเราไม่รู้จักนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพตรงนี้ได้กดคำว่า refresh เขาจะเปลี่ยนให้นะ แล้วก็เขาบอกว่าหากคุณส่งคำตอบที่ไม่ถูกต้องคะแนนของคุณจะถูกเรียกคืนนะก็คือว่าเขาจะให้ก่อนนะกดส่งไปปั๊บเขาจะให้ก่อน ยี่สิบห้า คะแนน และเขาตรวจสอบทีหลังถ้าเราให้คะแนนไม่ให้คำตอบที่ไม่ถูกต้อง ระบบจะดึงคะแนนคืนนะฉะนั้นก็ระวังด้วยตรงนี้นะครับ กดลงไปเลยเนาะนี่ทุกคนนะโบนัสขึ้นมาแล้ว สอง คะแนนด้วยกันนะครับ นี่คือการหาคะแนนจากงานโครงการจะได้ครั้งละ ยี่สิบห้า คะแนนแต่ว่ามันทำง่ายแล้วก็ได้คะแนนน้อยเนาะทำเร็วด้วย ต่อมาเกี่ยวกับเหตุการณ์นะเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจพวกนี้นะครับ อันนี้แหละเคล็ดลับนะวิธีนี้แหละเทคนิคนี้แหละ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เชิญเพื่อน เราจะหาคะแนนได้เยอะจากไหนก็คือจากเหตุการณ์นี้จากสำรวจนี้จากโครงอาจากสำรวจ ซี พี เอ็กซ์ Research อันนี้จาก C จากเหตุการณ์อันนี้นะครับ อันนี้คือที่เป็น หนึ่งพัน คะแนนบวก หนึ่งพัน คะแนนบวกพวกนี้นะ จะได้คะแนนเยอะกว่าอย่างอื่นเลย ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนนะครับ อันนี้เนาะก็สำหรับแอปนี้ไม่มีการลงทุนไม่บังคับการเชิญเพื่อน ไม่มีเงื่อนไขการถอนเงินด้วยการเชิญเพื่อน จะไม่เชิญเพื่อนก็ถอนได้นะครับ เหมือนอันนี้ก็ทำในส่วนของแบบสำรวจนะประมาณ แปด นาที เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะยากตรงที่ว่าถ้าเราทำไม่ผ่านนะครับ เราก็จะเสียเวลาไปเปล่าๆนะแต่ว่า มันไม่เสียเวลาเปล่าเพราะว่าเราจะได้ประสบการณ์ในการทำแบบสำรวจนะเพราะว่าแอปเกี่ยวกับแบบสำรวจนั้นจะอยู่นาน ถ้าเรามีทักษะมีประสบการณ์ในการทำแบบสำรวจเราสามารถไป ต่อยอดกับแอปอื่นๆ หรือเว็บไซต์อื่นๆได้ และจะมีรายได้เยอะมีคนทำเงินต่อเดือน เกือบ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนจากการที่ทำแบบสำรวจไม่ว่าจะเป็นแอปหรือเว็บไซต์นะครับนี่เนาะอันนี้คือเคสนะครับผมนะตัวอย่างเนาะ ก็จากกลุ่มของพี่โดม สองหนึ่งสาม เนาะก็มีนะครับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะทำได้ครึ่งแสนหรือประมาณ สี่หมื่น กับ ห้าหมื่น บาทเลยทุกคนนะโอ้โหยอดเยี่ยมมากทุกคนนะบางบางทีคือมันก็เยอะกว่าเงินเดือนของงานที่เราทำก็เป็นไปได้ตรงนี้เนาะแต่ว่าแน่นอนคือว่าเขาต้องแลกด้วยประสบการณ์ที่ผ่านผ่านมาที่เขาเคยทำมาล้มแล้วล้มเหลวนะครับแล้วแม้ก็ลุก ล้มคุกคางไปเนาะซึ่งจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่มีมืออาชีพ professional ในการทำแบบสอบถามหรือมือใหม่นะครับผมนะมือใหม่เนาะก็ต้องผ่านที่เรียกว่าปลิวหรือการทำแบบสำรวจแล้วก็ปลิวก็คือไม่ตรงกับเป้าหมายเนาะจะมีทุกคนนะจะเกิดขึ้นกับทุกคนอันนี้นะครับอันนี้บอกเลยนะโอเคนะก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์หน่อยสำหรับคนที่ทำแบบสำรวจอยู่นะแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะผมนะถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ คนที่ติดตามช่องผมนะมีทักษะแล้วแม้ก็มาทำในส่วนของการทำแบบสำรวจด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าคุณสามารถทำได้คุณจับทางได้นะโอกาสที่คุณจะมีรายได้หลักหมื่นค่อนข้างที่จะสว่างในตรงนี้นั่นเองนะครับจากการที่เราทำการหาเงินออนไลน์ด้วยแอปหรือเว็บไซต์ด้วยการทำแบบสำรวจนะครับอันนี้เนาะโอเคทุกคนนะครับก็ประมาณนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือการแชร์ลิงก์หรือ Affiliate หรือการเชิญเพื่อนเนาะ อันนี้นะครับจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บาทเนาะหนึ่งร้อยคะแนนถ้าคะแนนถึงหนึ่งร้อยเราก็สามารถกดรับได้อันนี้ไม่ถึงนะสามสิบนะก็จะได้เพียงแค่ ห้าพันหกร้อย คะแนนเองนะอีกสามสิบคะแนนก็ต้องรอให้ครบหนึ่งร้อยคะแนนก็มากดรับได้ต่อนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้ประมาณนี้เลยในการหาเงินนะครับเดี๋ยวเราไปแจกอั่งเปากันต่อนะครับไปที่แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า True Money นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะทำการสร้างซองอั่งเปาก่อนนะครับให้กับท่านผู้ชมนะ อ่า ส่งของขวัญนะซองอั่งเปาผมขอสร้างก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมก็ทำการสร้างซองอั่งเปาเรียบร้อยแล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะวิธีการรับซองอั่งเปามาที่ช่อง ANC Studio ผ่าน YouTube ก่อนเลยนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนให้เรียบร้อยดูตรวจสอบให้เรียบร้อยจากนั้นก็กดคำว่าลิงก์ตรงนี้นะอีกสองลิงก์กดเข้าไปจะมีเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปาให้เรากดเข้าไปเลยและให้เรากรอกรหัสโค้ดตามผมตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรนะเป็นภาษาอังกฤษเนาะตัวเลขก็ สอง แปด สี่ สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เค เค K นี่เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับผมนะเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับทั้งสองตัวเลยเนาะ สอง แปด สี่ สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เค K จากนั้นให้กดคำว่า Search ไปเลยนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Search ไปนะครับ ระบบก็จะพามาที่หน้าซองอั่งเปา ให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้ แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ จะมีซองอั่งเปาเด้งเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือซองอั่งเปาที่ผมจะแจกให้กับคนดูคลิปนี้ และคนติดตามช่อง ANC Studio นะ ถ้าใครพลาดก็มารับใหม่ในส่วนของข้างหน้านะ ถ้าหากว่าผมมีการจัดกิจกรรมแจกโค้ดอั่งเปาคุณก็มากดรับได้ต่อไปเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วย แล้วก็ถ้าใครได้รับซองอั่งเปาหรือไม่ทันนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะดูว่ามีใครคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่าเนาะ ช่วงนี้มันบั๊กทุกคนนะ มีคนบอกว่าคอมเมนต์แล้วก็มันไม่ขึ้นทุกคนนะ โอเคเนาะ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ